สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วครับผมกับช่องพาข้าว มาครับพี่น้องมื้อนี้ได้เป็น ผัดเผ็ดปลาไหลครับพี่น้องเมนูเด็ดๆแซ่บๆครับพี่น้องหลังเลิกงาน จวดจ้าดพี่น้อง รสจัดๆมาครับพี่น้องแซ่บๆกันครับกินกับข้าวเหนียวครับพี่น้องมื้อนี้ ผัดใส่ ใบยี่หร่าพี่น้อง มีพี่น้องเพิ่นขอมา บอกให้ ผัดเผ็ดปลาไหลให้กินแหน่ให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าพี่น้อง ไปหาซื้อซั่วสิได้ บัดสิได้ บ่แม่นปลาไหลซื้อบัดนี้ หมู่เอามาฝาก ตบจังหวะคัก อิ่มแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่รับชมคลิป ขอบคุณพี่น้องที่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ